มีปัญญาซื้อรถราคาแค่เนี้ย ก็ไม่น่าจะมีประกันหรอกเนาะ
ยังกับคุณอ่ะดีมากหรือไง ขับรถอ่ะเป็นล้านแต่สันดานคุณอ่ะสองสลึง
ปากดีนะ นี่ป้า ลูกป้าเป็นคนขับรถมาชนฉันเองนะคุกอ่ะมันมีไว้ขังแค่คนจนเท่านั้นแหละ ฉันรวยขนาดเนี้ยก็คิดว่าฉันจะติดคุกเหรออีแก่ นี่ คุณขับรถยังไงของคุณเนี่ย ใบขับขี่นี่ซื้อมาเหรอถึงไม่รู้อ่ะว่าต้องเว้นระยะกี่เมตรอะถึงมันจะไม่ชนอ่ะ
ก็คุณขับรถเบรกกระทันหันแบบเนี้ย ใครจะไปเบรกทันล่ะ
คนชนท้ายยังไงก็ผิดอยู่แล้วปะ รถมีประกันปะเนี่ยเรียกมาเลยไปเสียเวลาฉันยังรีบๆอยู่เนี่ยอ๋อ แต่ว่าดูจากรถแล้วเนี่ย มีปัญญาซื้อรถราคาแค่เนี้ย ก็ไม่น่าจะมีประกันหรอกเนาะ
เฮ้ยคุณ มาดูถูกกันแบบนี้ได้ยังไงอะ ยังกับคุณอะดีมากหรือไง ขับรถอะเป็นล้านแต่สันดานคุณอะสองสลึง สงสัยพ่อแม่คุณอะคงไม่สั่งสอนคุณสินะ
อ่ะอีนี่แล้วมาลามปามอะไรถึงพ่อแม่ฉันล่ะ ปากดีนะ
ไม่ใช่แค่ปากดีนะตีนก็ดีด้วย ด่ากันขนาดนี้คิดว่ากลัวหรือไง
ได้เดี๋ยวแกเจอดีแน่รอฉันอยู่ตรงนี้นะ ปากดีนะแกเอาไอ้นี่ไปกินแทนข้าวแล้วกัน
ดิฉันอะร้องเรียนเรียกค่าชดเชยที่ลูกสาวฉันต้องมาตายไป ไผ่อะ เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องออกไปทำงานหาเงินมาดูแลครอบครัว ซึ่งมีฉันอะเป็นแม่ตาก็มองไม่ค่อยเห็น ต้องคอยอยู่ดูแลน้องของเขา จนพิการ แล้วเขาต้องมาตายไปอย่างเนี้ยครอบครัวฉันจะอยู่ได้อย่างไร
แม่ไม่ต้องร้องนะ แม่อย่าร้องไห้สิ
เพราะว่าไอ้ชั่วเนี่ย มันทำให้ลูกสาวฉันตายไป
นี่ป้า ลูกป้าเป็นคนขับรถมาชนฉันเองนะ แถมยืนด่าฉันเปล่าเปล่าเปล่า นี่ถ้าลูกป้ายอมโทรเรียกประกันมาลูกป้าจะต้องมาตายแบบนี้ไหมและฉันจะต้องมาเสียเวลาเนี่ย
ไม่จริงหรอก ลูกฉันอะเป็นคนดีเขาไม่มาด่าคนอย่างเธอหรอกนะ คนตายไปแล้วเขาพูดอะไรไม่ได้หรอกขอให้แกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดขอให้แกโดนโทษประหารชีวิต ลูกฉันต้องตายแกต้องชดใช้
ไป ออกไปเลยนะอย่ามายุ่งกับฉัน ปากดีเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก แกก็คอยดูเอาแล้วกันว่าคำพิพากษามันจะออกมายังไง คุกอ่ะมันมีไว้ขังแค่คนจนเท่านั้นแหละ ฉันรวยขนาดเนี้ยคิดว่าฉันจะติดคุกเหรออีแก
ถ้าคุกอ่ะมีไว้ขังแค่คนจนอ่ะไปเอ้ย แกคงต้องตายฟรีแล้วล่ะ น้องกับแม่จะอยู่กันยังไงอ่ะแกตายไปคนหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนแม่กับน้องอ่ะตายทั้งเป็น ต้องตายตามแกไปด้วยไง ไผ่ลูกแม่
กระจิ้งแกดูอะไรนี่หน่อยสิ
เร็วมากเลยนะแก ยิงเขาตายแล้วยังไม่รับผิดชอบอีก
ใช่ใช่น่าจะโดนโทษประหารชีวิตไปเลยอะ รถแค่เฉี่ยวนิดเดียวเองถึงกับต้องฆ่ากันเลยเลยเนี่ย โดนคนทั้งโซเชียลด่าเลยนะแกเนี่ย
นั่นสิ แล้วมาทำงานเนี่ยพกปืนมาซ่อนไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้
น่ากลัวเนาะ รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆตัวเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์ฆ่าคนได้ลงคอ
เฮ้ยแก อย่าไปยุ่งกับมันเลย เดี๋ยวก็โดนมันยิงตายหรอก ไปกันเถอะ
คุณพลอยใสใช่ไหมครับ ข้อหาหนักเลยนะเนี่ย ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกสิบปีนะ ปรับสองพัน แถมยังต้องชดใช้ค่าสินไหมอีกห้าแสนอีกผมดอกเบี้ยอีกอารมณ์ชั่ววูบแท้ๆเลย
เออ คุณคะ ฉันขอโทษนะคะที่ว่าคุณไปแบบนั้นเมื่อกี้อะค่ะ ฉันใจร้อนไปหน่อยอะค่ะแล้วก็ รถเนี่ยเป็นรอยนิดเดียวเองรถฉันมีประกันค่ะเดี๋ยวเรียกประกันมานะคะไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ
เมื่อกี้ฉันก็ตกใจเหมือนกัน และฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกประกัน มาจัดการเรื่องเคลมรถให้คุณนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เองไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ ยังไงเราก็คนใช้รถใช้ถนนด้วยกันอะนะคะ แค่นี้เองไม่มีปัญหาหรอกค่ะ